สำหรับใครที่มีคำถามว่าตัว Botox กับ Filler เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับตัว BotulinumToxin นะครับหรือว่า Botox เนี่ยครับจริงๆแล้วเราเน้นใช้ในการรักษาในกลุ่มของโรคริ้วรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหางตาตีนกานะครับหรือว่าในกลุ่มของกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ อย่างเช่นบริเวณกรามบริเวณน่องบริเวณแขนนะครับสำหรับในส่วนของฟิลเลอร์เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการเติม volume ไม่ว่าจะเป็นบริเวณโหนกแก้มบริเวณขมับนะครับที่อาจจะมีการตอบทำให้ดูไม่สดชื่นอาจจะดูมีอายุนะครับแต่ทางนี้นะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ lifting ในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะครับซึ่งหากทำร่วมกันเนี่ยครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า synergistic effect นะครับที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นทวีคูณมากขึ้นไปอีกครับทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการได้รับการรักษานะครับควรได้รับการประเมินจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับว่าจะต้องได้รับปริมาณที่มากน้อยขนาดไหน หรือว่าเหมาะสมที่จะเติมหรือไม่เติมนะครับหากใครมีคำถามสงสัยนะครับก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยแล้วพบกันครับ